ออก
ดูแตกเลย
ตีควายเหี่ยวโฝนฮะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสต็อปไปก่อนยังบ่ทันทายเททาย
ถ่ายวิดีโออยู่
ตีบ้านตี
อันมึงยังเก็บไปไป
เก็บแล้ว อ่าไม่นี่
ช้าสิ
นี่เป็นการเอ้ยไอ้ห่านี่
ก็ไปใกล้เบิ่งตอนทุบแล้วเปน้ำ
เบิ่งเบิ่งมันถูกเนี่ย
เอาแบบรุนแรงก่อน
เฮ้ย
เอาแบบรุนแรง
ทุบจนเปผุนทุบจนเป
นั่นละ เลือกไป
นั่นละ
การตำครับ การตำ
อืมจับไม่ได้แหละ
อันนี้การทุบครับ นะครับ สมุนครับ สมุน สมุนครับ สมุน ยืนให้กำลังแรงใจ นี่หัวหน้าแก๊ง ไม่ทำอะไรครับ ยืนสั่ง
นี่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 
นกเขาที่เราเลี้ยงไว้ครับ ขันทุกวันครับ
ยกเว้นวันหยุดเทศกาล โอ้ยละพรใจเย็น
เฮ้ย
พอพอหางไม่ต้อง
เอาลงจิ
พอพอพอ พอ
ไอ้เท่เอาไปลงเน็ต
เบิ้ลเท่นึง ค่ะขัดคำสั่ง
เอาไปลงเน็ตเยอะ
อ่าเอาใบสับเป็นชิ้น
หยุดกัน
อย่าสิ้นเงาไหล
เงิน
ยำบ่ขาด
จับดีๆนั่งดีๆ
เทียง เทียง
กินให้หยัง
จริงจริงวะ
บอบอ
จับเป็นจับเป็น
ครับ
แต่ละคน
เอาละท่อนเงาๆสำนั่นละ
แบบตอนตอนไหนตอนมันเลย
อ่า
แบบทวทวงวันเอาเลยคน
โอ้ยกับตัวนี้
บอก
อืม
บ่เคยอิ่ม
จับเป็นชิ้น
นี่ก็นานมาแล้ว
ระวังไอ้ป้อนดีกินที่ผีดิบเด้อ
กี่ขวบครับกี่ขวบ
ต้มสุกดง
กี่ขวบ อายุเท่าไหร่ครับ โอ
สิบสองย่าง้เข้าสิบสี่
เก้าปีนี้ครับ
ไปเลย
ได้เมียกี่คนแล้ว ฮะ
เนี่ย
อ่าไม่มีเมีย อ่า
นี่
แต่
ไก่
ไปงั้น เอาวัวเหลียก่อนกินพอดี ตอนสั่งแห้ง
ระวังมือระวังมือ
แล้วก็ชำแหละใส่หม้อต้มยำครับ
นายจะท้ายท้าย นายจะท้ายตอนจะจับงูเนาะ
อ่า
เอาไปปล่อยดิ เข้าเสร็จแล้วเอาไปปล่อย
ครับ
ซูมซูมเลยอยู่ ซูม
โอ้มาที่หลัง
อีกท่อนหนึ่งอ่าสุดท้ายอีกท่อนหนึ่ง อ่าไปไปใช้หม้อ
ใส่หม้อ
คุณต้มไว้แล้ว กำไป
อีตอนนี้
กำอย่าให้เฮีย
เฮ็ดอีหยังนี่ผัดกับผัดกะเพราติ คือต้มหยัง
แทนช่วยด้วย
ฉันกลับไปแล้วล่ะ
กะเพรา
ทำให้เฮียกิน ไปลุกขึ้น
อย่าอย่า
ราคาเลือดเต็มขา
ต่อไปเราตามไปที่ครัวครับ กำลังต้มน้ำไว้ใส่เข้าไปครับ
ตัวเขาสะอาดมาก ตุ้ม
โอ้โห อ่า เออ ซ่อนมาค้นซ่อน
หันช้อนช้อน
นี่นี่นี่ซ่อนนะ
อย่าไปโง่
ถากใครเลยสิ
นี่อย่าไปโง่
ถากใครเลยสิ
เอาพริกมาใส่ คนแล้วใส่พริกใส่พริก
รักนะ
เดี๋ยวพริกมา ครับเดินเดี๋ยวพริก
เล็กนะ
ตามติดชีวิตเด็กชายปอน
เนี่ย
เล็กชายปอดครับ
นะครับ เอามา
นาที
ยิ้มเลย
นาที
ชีวิตตามติดชีวิตเด็กชายปอนนะครับ แต่ละวันเขาต้องทำอาหารให้แม่เขา
เขาตื่นแต่เช้าเขาต้องเอานำทองไปแลกข้าวมากิน
อ่า อ่าต้องไปไปเดินกับเด็กวัดนะครับ นี่ น่าสงสารกลับมาต้องหางูมาต้มกินทุกวัน <laughs> หาตักใส่ให้เบิด
ชีวิตชีวิตเขาแสนรันทดมาก
จริงผมนี่
เอาทองไปขายเพื่อแลกข้าวมากิน
ตักใส่ตักใส่ นี่คือดักเขา <laughs> อ่าตักใส่อ่า
อันอยู่ฟื้นเลยดิ
ว้าย คนคน
อืม
คนเนี่ย
คนด้วย
คุณด้วย
พอพอ
หามือไฟดิแขนกไฟ
อ่าแผนกไฟเติมไฟด้วยแผนกเติมไฟ อ้าวต่อไปทำไงครับเสร็จจากนี้ทำอะไร
ตักใส่จาน
ทางอาหารนะครับ
ฮะ
ต้ม
ต่อไปแล้วทำไงครับรอให้สุกใช่ไหม รอให้สุก
ครับเดี๋ยวตอนเงาไหมครับพ่อไหม
อ่า รอให้สุกก่อนแล้ว ใส่ใบอะไรนะ
จาน
จาน
ใส่ใบ
ด้วย
อ่าเอาไปล่างเอาไปล่าง
ใบมะขาม